สวัสดีครับ คุณพ่อที่น่ารักแล้วก็ลูกสาว ที่กำลังเป็นวัยรุ่นที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ คือตามติดชีวิตวัยรุ่นนะจะมาตามติดชีวิตของ เอ่อ ลูกสาวของผมเองนะครับ ว่าวันวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง อย่ารอช้าครับ ไปดูได้เลยครับ เองทำอะไรอ่ะ
ค่ะ มาม่า
แล้วไม่เรียนล่ะ
เรียนเสร็จแล้วแต่ ครูบอกว่าจะให้ไปคุมอีกเพราะว่าเลือกชุมนุมไม่ได้ที
อะไรนะ
ต้องไปเข้ามิตร วิชาชุมนุมอีก <laughs> ทำไม ทำไมด้วย
เรานี่ไม่มีเรียนแล้วเหรอ
เรียนเสร็จแล้ววันนี้ไม่ได้
อืม
เลิกขาย
อะไรนะ
เรียนเสร็จแล้ว
ว่าใส่กระดาษนะคะหนึ่งคะแนนนะคะเดวิดว่าใส่อะไรลูก เดวิดยังไม่เข้านะคะธนวัฒน์ เอ่อ ท่านประธานาธิบดีท่านเลือกอะไรคะสมุดใช่ไหม ใช่เอาอะไรคะท่าน ท่านเลือกสมุดนะคะท่าน
เออต้องไปเสียตังค์ซื้อค่าสมุดอีก
เอ่อเดวิดเลือกอะไรลูก
คุณ คุณเลิกขายเถอะ คุณถ่ายทำไมเนี่ย
ฮัลโหลเดวิด
คุณ
อ้าวสละเสียงไปแล้วนะคะ เลือกสมุดนะคะ พากรเลือกอะไรคะ
ซับ
พากรอ่ะเสียไปแล้วหนึ่งสิทธิ์นะคะ
อย่า
พร สอนฮิรัน
ถ่ายเพื่ออะไรอ่ะ
ศิลา วัชพร
อยากดูว่าวัยรุ่นเขาเรียนหนังสือกันยังไง
Okay.
จันจิราค่ะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย ครูทำอะไรอ่ะ
ตั้งชุมนุม
สมุดวาดภาพนะคะชเนียนุชค่ะ
ไอ้เลือกว่าจะเอา
ภาพค่ะ สมุดวาดภาพนะคะ
จะเลือกกระดาษ
ธนิตนาเลือกอะไรคะ กระดาษค่ะ น้องธนิตนาเข้ามาแล้วเลือก กระดาษค่ะ เลือกกระดาษนะคะ
อ่ะ แล้วเขาไม่วาดรูปลงกระดาษแล้วก็จะวาดรูปลงอะไร ลงโต๊ะเลย
ก็ สมมุติเอากระดาษแล้วก็เอาไปใส่กรอบไง แต่ถ้าเอาเป็นสมุดก็เอาสมุดอย่างวาดใส่สมุดต้องไปซื้อสมุดของเราเล่ม
เลือกสมุดนะคะ
ได้ผิด
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ไม่เคยเรียนจบม หก ไม่ได้เป็น
ทำอะไรวัยรุ่น
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า